ตรงไหนป้า อ๋อป้าจะเลี้ยงหมาไว้ที่เนี่ยเหรอ เลี้ยงหมาไว้ที่เนี่ยเหรอ เลี้ยงไว้กี่ตัว
ตรงนี้มีประมาณ สี่ตัวแล้วนี่หมาตาบอด
ป้าที่บ้านไปอะค่ะ
ไม่ป้าไม่อยู่ป้าไปทำงาน
ค่ะ อืม
กลับมาตอนเย็นๆป้าจะให้ข้าวมันตอนเย็นๆจะมืดแล้วพอประตูอ้าวเห็นประตูเปิด
ค่ะ
อ้าวไอ้บิ๊กหายไปไหน
อืม
ใจหายแล้วก็เลยโทรไปถามผอนั่นแหละผอสรรพสามิตเขาแกเล่าให้ฟังแกก็บอกว่า
อืม
ผมมาทางนี้แหละ ผมเห็นไอ้คนผู้หญิงคนเนี้ยออกมาจากบ้านป้า
อืม อ
เขาว่างี้เขาก็เลยตามไปดู
ืม อืมอืม
แล้วพอดีเขาจะเอาข้าวให้มันกินด้วยไอ้บิ๊กอะ
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงก็เห็นคุณ กรงเปิดเขาก็บอกแสดงว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้เอาไปแล้วเขาพูดอย่างนี้
อืม แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วหมาเนี่ยคือคุณป้าขังไว้ในบ้านเลย ในกรงในบ้านเลย
ครั้งอย่างนี้พวกมันกัดคนไง
อืม อ๋อเจ้าบิ๊กเนี่ยคือมันกัดคนด้วย
ใช่มันกัดคน
อ่าไม่
กัดใครมั่ง
ก็กัดเด็กทั้งนั้นแหละส่วนมากมันจะกัดเด็ก
อืม
อืม
คือกรงกรงที่ขังไว้เนี่ยคือโดนงัด
ผู้ใหญ่ไม่กัด ใช่มันมันป้าล่ามโซ่ไว้ประตูให้หนูคนนี้ก็ดูแล้ว
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
ล่ามโซ่แล้วก็ใส่กุญแจ
อืมอืม
เออแล้วปรากฏว่ามันงัดออกแล้วมันเอาโซ่ไปด้วยมันถึงบอกว่าป้าไม่มีหลักฐานอะไรเลยทำอะไรมันไม่ได้มันพูดอย่างนี้
อืมค่ะ อ่ะแล้วคนที่เขามางัดไปเนี่ยคือเขาเคยเห็นหมาของป้า
คนนี้ไง ผู้หญิงคนนี้ไงที่คุยกับ
อ่า
อืม
คุยกับ
ที่ที่ที่บอกว่าที่เขาเอาข้าวเอาอะไรมาให้หมากินเนี่ยเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืมคือทุกวันเนี่ยคือผู้หญิงคนเนี้ยเขาจะเอาข้าวมาให้หมากินทุกวันไหม
เขาให้หมาแถวนี้แหละไม่ไม่ค่อยทุกวันเท่าไหร่พูดถึงอะนะ
อืม ค่ะค่ะ
วันไหนมีเขาก็มาให้
อืมอืม
เสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ค่อยมา
คือหมาจรจัดที่อยู่ในวัดเนี่ยนะ
ตรงนี้มันไม่ใช่หมาจรจัดแล้วมันเป็นหมาคนเลี้ยงทั้งนั้นแหละ
อ๋อที่นี่มัน
ซีกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่พวกเนี้ยหมาเราเลี้ยงกันทั้งนั้นแต่เขา
อืมอืมอืม อ๋อเขา
เขาอ้างว่าเขาอยากทำบุญเขาว่าเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็เลยเอามาวางวางวางให้มันกิน
ค่ะแล้วนี่คุณป้าเลี้ยงหมากี่ตัวข้างใน
ทั้งหมดมัน เกือบสามสิบไอ้ยี่สิบห้าตัวแล้วอยู่ข้างนอกอีกสามตัว
อืมคือหมาของคุณป้าหมดเลยนะ
ใช่
อืมแล้วทีเนี้ยมันก็หายไปตัวหนึ่งซึ่งตัวนั้นป้าก็ขัง
หมาตัวนี้แหละตัวนี้ที่มันกัดแล้วเราอุตส่าห์เอามา
อืม อืมแล้วเพราะอะไรทำไมคุณป้าแล้วทำไมเขาถึงเอาหมาตัวนี้ไปทั้งทั้งที่คุณป้าบอกว่ามันดุนะ
มาเก็บไว้ เออ
แล้วมันไม่กัดเขาเหรอ
ตอนที่เขามันกัดอะทำไมเขาไม่รับผิดชอบเขาก็รู้อยู่คนนี้เขารู้นะ
อืม
ทำไมเขาไม่เอาไปเลี้ยงตั้งนานแล้วมันอยู่มา
แล้วมันเป็นหมาของใครกันแน่หมาหมาตัวเนี้ย
หมาในวัด
อ๋อหมาในวัดคุณป้าเห็นคุณป้าสงสารก็เอามาเลี้ยงไว้บ้างงั้นเถอะ
เขาเลี้ยงมาจนคนทำงานวัดอะเขาก็เลี้ยงมากับผอคนเนี้ยผอสาวสามิตรเนี่ยเขาก็ให้ข้าวกินตั้งแต่มันตัวน้อยๆจนมันโตเออพอมันโตแล้วมันไปกัดลูกเขาไง
อืมอืม
มันอยู่มาเป็นปีๆแล้วแต่ถ้าถ้าเขาอ้างว่าเป็นหมาเขานะทำไมเขาไม่เอาไปเลี้ยงตั้งแต่ตั้งนานแล้ว ใช่ป่ะ เขาหมากัดใครก็ไม่รับผิดชอบอย่างเงี้ยหมากัดใครก็ไม่รับผิดชอบเราต้องมา
อืม
มันอะไร <laughs> มารับผิดชอบเองเงี้ย
อืม
อืม ป้าพวกแม่ค้าในตรงตลาดถามว่าป้าเลี้ยงหมาอดอดอยากอยากเอ้มันเกี่ยวอะไรหมาเราเนาะก็ดูหมาป้าแต่ละตัว
อืม
เอาโซ่ คล้องเห่า ป้าก็โซ่คล้องอย่างเงี้ย
อ๋อเขา อ๋อเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ใส่กุญแจ
อ่า
แล้วก็มี ป้าอันนี้เพิ่งเจอมีอันนี้มัดซ้ำอีกทีนึงเนี่ยอันนี้มัดซ้ำอีกทีนึง พอเอาข้าวมาให้เขาก็ไม่แกะเขาก็ให้อย่างเงี้ย ป้าให้ป้าก็ไม่แกะนอกจากป้าทำความสะอาดกรงมันแหละถึงจะมาแกะ
มันจะเป็นกุญแจล็อกใช่ป่ะ
ใช่กุญแจล็อกมีกุญแจ
อ๋อแปลว่าต้องมีคนมามาปลดออกสิ
ใช่ใช่ใช่ต้องมีไงงั้นบอกว่าเอามันมาคืนเถอะ ถ้ายังไงก็ มาเจรจากันมามาคุยกันอ่ะมาเอามาคืนอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าเจอกันแล้วมาแผลแบบนี้ไม่เอา
อืมป้าก็เลี้ยงมานานแล้วนะ
ใช่ แล้วอย่ามาอ้างว่าเป็นหมาตัวเองไม่ใช่
ใช่ป้านะ
อืมใช่
ก็สงสารมันใช่ไหมป้าเลี้ยงมันมา
ใช่ใช่ว่าตอนนี้มันไปอยู่ตรงไหนไปกินอยู่ยังไงเราก็ไม่รู้ใช่เปล่า
อืม
อืม จะไปอยู่ยังไงจะไปกินอยู่ยังไง ถ้าอยู่นี่มันยังปลอดภัยนานๆเราก็ปล่อยออกไปทีนึงไปใช่ป่ะจูงมันออกไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาเข้ากรง
อืมถ้าเป็นไปได้ก็เอามาคืนนะป้านะ
ได้ เป็นไปได้ก็มาคืน บนหลวงพ่อโตไว้แล้วว่าให้คนที่เอาไปอ่ะจิตใจก็เอามาคืนเถอะ สงสารมัน อยู่นี่มันกินอิ่มเดี๋ยวป้าให้เดี๋ยวผอคนนั้นมาให้ อย่างเงี้ยเนี่ยนอนอยู่ในกรงนี่ไง
อ๋อ อ๋อนี่ตาบอดใช่ไหม
ตาบอดสองข้างเลย เลยต้องอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้พวกนั้นก็ทำหมันหมดแล้ว
อืม แล้ว
ดูที่มีหมาผอมไหมอยากรู้มันที่ไปพูดว่าป้าเลี้ยงหมาผอมอย่างนี้ไปใส่ร้ายป้า
แล้วกุญแจกุญแจไม่มีครับกุญแจก็หายไปด้วยเหรอ
ไม่มีเอาไปหมดเลยเนี่ยทั้งชุดเลยเนี่ยไม่มีเลย ไม่มี
นี่ นี่ก็ไม่มีใครอยู่แล้วดิหมาเหมือนไม่มีไม่มีแล้วตัวแล้วดิ
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพราะมันมีมันอยู่ตัวเดียว
หมดแล้วใช่ไหม อ๋อมีมันตัวเดียวนะไอ้บิ๊กอะนะ
ใช่ใช่เลี้ยงมันอยู่ตัวเดียวในนี้ให้มันอยู่อย่างตัวเดียว ใช่
ในบ้านของคุณป้าเนี่ยนะอืมซึ่งในตอนนั้นคุณป้าไปไหนคะมาอยู่บ้าน
ใช่ใช่ ไม่อยู่บ้านไปทำงาน
อืม
มันป้ามารู้อีกทีหมาหายไอ้บิ๊กหายตอนไหนอะ
ตอนจะมืดแล้วป้าเอาข้าวมาให้มันกินไง
อืม
เขาว่าป้าก็เลยโทรไปถามผอคนเนี้ย ว่าเห็นไหมผอบอกผมก็เห็นมันมันเข้ามาทางบ้านป้านี่แหละ
อ๋อเห็นผู้หญิงคนเนี้ยนะเดินมาเข้า
ใช่แล้วแกก็แกก็ขับรถตามมาเพื่อจะเอามาข้าวเอาข้าวมาให้บิ๊ก
อ่า
ปรากฏว่าแกก็เห็นประตูเปิดแกบอกคนนั้นไม่เป็นใครแล้วเป็นไอ้ผู้หญิงคนนี้เอาไป
ครับ ครับ ป้ามั่นใจได้ไงว่าเป็น
ก็มีเขาคนเดียวที่มายุ่งตรงนั้นใครก็มายุ่งอ่ะ
อ๋อเคยผู้หญิงคนนี้เคยเข้ามาในบ้านป้าด้วยเหรอ
ใช่มาบ่อยมาตรงเนี้ย มากับบิ๊กนี่แหละ
อืม
มาบ่อย จะเอาให้ได้
อืมเอา
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาทำงานอะไรอยู่ที่ไหนคะคุณป้าพอรู้ไหม
เขาก็เสียแล้วเขาเป็นครูอ่ะ
อ๋อครูเกษียณราชการแล้วนะอืม
ใช่ ที่เขาเอาอ่ะเขาเป็นสี่แปด
ซึ่ง
สี่แปดแล้วอ่ะ
แล้วคุณป้าก็รู้จักเขามาก่อนด้วย
ไม่รู้จักเขาเพิ่งมาไม่ ปีที่แล้วนี่เองมั้ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพิ่งมามาเที่ยววุ่นวายหมาแถวเนี้ยหมาบ้านนู้นบ้านนี้เที่ยวไปเข้าบ้านคนอย่างนู้น
เขา
อืมคือเขาที่เขาเข้าไปวุ่นวายเนี่ยคือเขาทำอะไรคะเอาข้าวไปให้หมากิน
ไป เออแล้วไปบอกเนี่ยทำความสะอาดจะมั่งนะอย่างนู้นอย่างนี้ไปเที่ยวไปจุ้นจุ้นจ้านบ้านเขาอ่ะ
อืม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  อืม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 
ถ้านะ อยากได้หมาคืนเพราะสงสารมันเหมือนกันไม่ใช่ คนที่เอาหมาไปอ่ะจะรักมันคนเดียวเรายิ่งรักมันยิ่งกว่าแกอีก คนที่เอาหมาไปอ่ะ
อืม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 
รักเป็นห่วงไม่นั้นป้าจะมานอนเฝ้ามันเหรอว่าที่เขาจะทำร้ายมันอ่ะ ไปขอร้องว่าอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้าจะจัดการเองไปนอนเฝ้าไว้นะ
อืมอืม อืม
ป้า ทั้งกลางวันกลางคืนเลยอ่ะ
อ่ะแล้วคุณป้าอยากจะได้หมาเจ้าโออยากจะได้เจ้าบิ๊กมีคืนมาไหม
บิ๊ก
ก็นี่ไงบอกแล้วเอาจะเอาคืนถ้า
อืมนะ
อืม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 
อืม
เอามาคืนนะ
ถ้าเป็นได้เอามาคืนสิ
เอามาปล่อยมาที่นี่นะ
อืมอืมอืม
ใช่
ไม่รู้เป็นเป็นตายร้ายดีไงไปเอาไปแล้วไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ
เออเอาไปตรงไหนก็ไม่รู้ใช่เอาไปตรงไหนก็ไม่รู้เขาถึงอ้างว่า เราไม่เห็นไงเขาบอกไหนหมาไหนหมา แกไม่มีหลักฐานไหนหมาล่ะแกเห็นไหมล่ะว่าฉันเอาหมาไปอะไรเงี้ยเขาจะพูดแบบนี้เห็นไหมที่เขาแถแถไป
ก็เอาข้าวเคยเอาข้าวอะไรมาให้มันกิน
เลยเอาให้มันกิน โยนเข้าไปในกรงอย่างเงี้ยเกลื่อนไปหมดอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วไปไปมามามาขโมยหมา
หาแล้ว
ไม่เจอใช่ไหม
หาในวัดก็ไม่เจอเพราะว่าถ้าถ้ามันนั่นนะมันก็วิ่งมาตรงนี้แล้วถูกไหม
อืม
เพราะมันก็เคยอยู่แถวนี้
อืม
ถ้ามันอยู่ตรงนี้มันก็ต้องออกมาแล้วมันต้องหิวข้าว
อืม นี่ก็เป็นห่วงมันต้องมันต้องไม่รู้ว่ามันเป็นกินข้าวหรือยังนะป้านะ
ใช่ ปกติเนี่ยมันจะอยู่แถวนี้
อ่า
แล้วก็มันนอนลงตลาดน้ำพอตอนหลังก็ทำเป็นโรงพยาบาลสนามมันก็เข้าไปอยู่ในวัด ไปอยู่กับเจ้าหน้าที่
อืม
อะไรสนามอ่ะ นั่นแหละที่มันไปกัดคนตรงนั้นแหละเนี่ยสีเดียวกันเลยกับตัวนี้แต่ใหญ่กว่า
อ๋อตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แถวเนี้ยคือ เขาคือเป็นเป็นหมาจรเขาได้แค่มาขออาศัย
ครับ ครับอาจารย์
แต่เขา เขาก็ไม่ไม่คือกำลังทรัพย์อ่ะไม่พอที่จะ หาอาหารให้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะกำลังทรัพย์เขาไม่มีเขาเขาก็ต้องดำรงชีวิตของเขา
อืม
อืมอืม
ดิฉันก็เอามาให้อย่างเงี้ย
อืม
จันทร์อังคารนะคะพุธแล้วก็ศุกร์แต่ยกเว้นพฤหัสวันเดียว
ครับ โอ
ที่ไม่มา
้
ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยที่ดิฉันให้เนี่ยประมาณสิบตัว แต่จริงๆมันมียี่สิบของนิตินเขาเราไปยุ่งไม่ได้
โอ้ ครับ
หูด่าด่าแหลกลานเลยเขาห่วงหมาเขามาก
ครับ
ห่วงหมามากไม่ได้ค่ะก็เลยนั่น
โอ
ก็เลย้ให้ได้แค่สิบตัว แล้วแล้วตรงบ้านพี่ลินตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ
ตรงบ้านพี่ลินตรงเนี้ย
ครับ
สามตัวตรงนี้ตรงนี้หกตัวกระมังเนี่ยกำลังเก็บเขากินเสร็จแล้วตรงนี้นะคะประมาณประมาณหกเจ็ดตัวแล้วตรงนู้นอีกค่ะตรงตรงด้านเนี้ย
ครับ อ๋อมีอีกเหรออาจารย์
นี่ ตรงด้านเนี้ยบ้านบ้านคุณแมว
ครับ
ด้านไปด้านเนี้ย
โอ
ถึงแม้เขาจะอยู่เนี้ยเราก็ต้องให้เกียรติเรียกเขาคุณแมว้
้ โอ
ไปด้านเนี้ยค่ะ มีอีกมีอีก
อืม แล้ววันนี้น้องหมากินข้าวอะไรครับอาจารย์ครับวันนี้
อ๋อข้าวคลุกตับต้มค่ะ
โอ้
กินอย่างดีค่ะ
โอ
ตับ้ต้มไม่ใช่โครงกระดูก
ครับ
ปกติเขาจะมีโครงไก่ใช่ไหมฮะโครงไก่
ครับ ครับอาจารย์ก็มั่นใจคือเราไม่ได้ไปขโมยหมาของบิ๊กนี่เราอาจารย์ยืนยันหน่อยครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านดิฉันไหมฮะเดี๋ยวขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับอาจารย์
ก่อนจะไปที่บ้าน
แล้วทีเนี้ยอาจารย์ก็เป็นคนที่เอามาเอาข้าวมาให้หมาทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่แล้วทีเนี้ยคือเขาเข้าใจว่าอาจารย์คงเอาหมาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีเนี้ยอาจารย์อยากจะบอกว่าไงบ้างคะ
ใช่ใช่ แต่แต่น้องจะต้องฟังตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฟังเริ่มแรกเลยนะคือตรงเนี้ย เดี๋ยวฟังก่อน เอ่อบ้านคุณติ๋มเนี่ยบ้านบ้านยายติ๋มเนี่ยเขาติดกับ
ครับ
ค่ะ
บ้านคนที่ชื่อรัก
ครับ
อืม
นะฟังคือไอ้บิ๊กเนี่ยมันอยู่อาศัยอยู่ตลาดน้ำเนี่ย
ฮัลโหลค่ะพี่ ฮัลโหล
วัดบัวขวัญ
ครับ
เข้ามาปล่อยเข้ามาปล่อยใช่ไหมฮะต้องไม่มีคนดูแลไม่มีคนดูแลเลย
อ่า ไม่อยู่ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วคุณเห็นตรงแทงแทงน้ำสีเขียวๆนะไหม
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละ คนกวาดลานวัด หัวแกศีรษะล้านๆหน่อยแต่ตอนนี้แกลาออกไปแล้ว
ครับ
จะเล่าให้ฟัง เขามาปล่อยตรงนั้นไป
ครับอ่าอาจารย์ต่อเลยครับอาจารย์
เขามาปล่อยเขามาปล่อยตรงนู้นใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้ว มีบิ๊กเนี่ยมันเป็นคนหวงอาหารเสร็จแล้วลูกเขาอะไปจับตอนที่มันกำลังกินข้าวงับมือ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเขาเห็นดิฉันเอาข้าวไปให้เจ้าบิ๊กเนี่ยทุกวันเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาว่าอาจารย์ไม่เอาไปนะผมจะตีให้ตาย
อืม
ดิฉันก็เลยมาฝากกับพี่รัฐ พี่รัฐเนี่ยฝากให้ให้เงินเดือนเขาเดือนละสามร้อย
อืม
ทั้งหมดหกเดือน
ครับ
ทั้งหมดหกเดือนนะคะฟังให้ดีๆนะมันต้องมาติดประต่อเรื่องก่อน
ครับ
ให้ทั้งหมดหกเดือนหลังจากนั้นพี่รัฐตายแกเป็นมะเร็งตับ
อืม
และบ้านแกอยู่ติดกับกับยายติ๋มเนี่ยบ้านอยู่ติดกันเนี้ยแกก็เลยรับช่วงต่อและไอ้บิ๊กเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเขาปล่อยเขาปล่อยทิ้งเลยนะ
อ๋อก็คือไม่ไม่รู้นะ
หมาพี่รัฐเนี่ยเขาปล่อยเลยมันก็ไปวิ่งตามทุ่งหญ้าอุ้ยขนดกดำ
ไปกัดคนนู้นไปกัดนู้นไปกัด
อ่าขนดกดำอะไรเงี้ยโอ้แต่ไม่กัดไม่กัดค่ะไม่กัดมันจะกัดเฉพาะตอนที่ หลังว่ามันจะมีศาลา
ไอ้ไอ้บิ๊กอะนะอาจารย์
ใช่และดิฉันน่ะเป็นคนอุปถัมภ์ตลอดเป็นปีๆเลยนะเป็นปีๆแล้วแล้วเอาข้าวไปให้มันกิน
อืม อืม
อ่ะแล้วมีอยู่วันหนึ่ง อ่าโควิดเนี่ยเขามีจิตอาสามาแล้วลูกเขาปิดเทอมอะไรเงี้ยติดโควิดจะใส่กระมังเนี้ยค่ะมันจะได้ไม่แย่งกัน
อ๋อแย่งกันอ๋อแบ่งกันอย่างนี้เลยนะอาจารย์นะ
ใช่แบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะไปให้ตรงนั้นอีกมีปั๊มอายโชค ว่าว่าไอโว มันเอามาปล่อยอ่ะคนจีน
มีมีพันธุ์อะไรบ้างที่อาจารย์บอกมีเอ่อชื่ออะไรนะ
เสร็จ อ๋อ มีป๊อปอาย
ป๊อปอาย
คุณแมวเนี่ยแมวเนี่ยแมวกับผัวเขาชื่อเบือกเขาเลี้ยงอยู่ประมาณหกตัว
ครับ ครับ
มีป๊อปอายนะหมายักษ์ เข้ามาปล่อยนะคนจีน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วแมวเขาเห็นบอกคุณคุณทำไมเอาหมามาปล่อยถ้าคุณจะปล่อยคุณก็ต้องเอาอาหารนั้นมาด้วย ผมไม่สนใจหรอกมันสร้างความรำคาญเอามาปล่อยสองตัวนะตัวเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวคุณไปดูในป๊อปอายโชค
อืม อืม
ว่าว่า โว
อืม
มะนาว
อืม
มะนาวแล้วก็เตยหกตัว จริงๆมีสองตัวตายไปแล้วค่ะ เนี่ยอุปถัมภ์ตลอดเนี่ยให้ตรงเนี้ย
อืม
แล้วของของอ่าเยนีรถสองแถวก็ยังไม่มาแต่ดิฉันทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับอ๋อกินข้าวลูกกินข้าวลูก
นี่หมาของพี่ลินอ่ะมีสามตัว รวมเบ็ดเสร็จแล้วตรงนี้นะยี่สิบแปดตัวที่เรียนให้